สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel วันนี้นะคะซอฟจะมากับการรีวิวชนะอุ้ยหลุดจอเอาไว้ วันนี้นะคะซอฟจะมากับการรีวิวชดานี่เลยค่ะ Harry พอตเตอร์มันคือถั่ว ถั่วหลากรสนะคะ ขึ้นชื่อว่ามีทุกรสเลย คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพื่อนๆหลายๆคนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากว่าอยากให้ซอฟรีวิวเจ้าตัวนี้ ซึ่งซอฟก็ได้ทำการตามหามันมานานมาก คือที่ซอฟเพิ่งจะมาเนี่ยเพราะว่าเพิ่งจะหาซื้อได้นะคะ ก็เลยไม่เป็นไรเนาะมาช้าดีกว่าไม่มายังไงเดี๋ยววันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันเลย ก่อนอื่นก็ให้ดูนะคะ มันเขียนว่า every flavor มันคือหมายถึงว่ามันมีทุกรสชาติ คือรสชาติมันแปลกประหลาดหฤหันมากนะคะ ดูจากข้างหลังเนี่ย มันมีตั้งแต่เอ่อรสชาติอ้วก ไส้เดือน ขี้หู ขี้มูก รสหญ้าสบู่ อะไรอย่างเงี้ย ไข่เน่าก็มีด้วยนะ คือสุดยอดมากเลย ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ซอฟก็จะเตรียมจานค่ะหั่นน่ะ แล้วเราก็แกะเลยแล้วกันเนาะ พร้อมไหม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ลุย เย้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  ชะดา อือหือ คือกลิ่นกลิ่นมันตีตีกันน่ะ มันไม่เหม็นนะ แต่กลิ่นมันพิลึกอะ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแต่มันพิลึก นี่เดี๋ยวให้ดูข้างในด้วยกันนะคะ โหยสีมันน่ารักนะ สีมันน่ารักจังเลยตัวเธอ อุ้ยมีติดอยู่เม็ดนึง อันน่ะเกลี้ยงแล้วนะคะบอแบ เฮ้ยสีมันสวยอะน่ารัก นี่สินะที่เขาบอกว่าอย่าไว้ใจที่รูปลักษณ์ภายนอก งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะคะ งั้นซอสสุ่มก่อนแล้วกันเนาะ มา โอมนะโมนะโมนะโม ชึง เฮ้ยมันคืออะไร ขอดูเทียบแป๊บนึง มันคือรสอ้วก <laughs> หยิบมาอันแรกได้อ้วกเลยเหรอ อ้วก อ้วกนะคะ เม็ดที่หนึ่งอ้วกพร้อม สามสี่ <laughs> ช่วยช่วยมันคืออ้วกจริง คือคือนึกถึงอ้วกนะ คืออ้วกเนี่ยมันคือทุกสิ่งที่เรามันแบบขย้อนออกมาจากร่างกายเราใช่ไหม มันก็จะมีทั้งเปรี้ยว ขม ปะล่มปะล่ม <laughs> มันคือ น้ำตาจะไหล <laughs> คือ มันคืออ้วกอ่ะ คือใช่ไหม สูดหายใจเข้าเนี่ย จะได้กลิ่นเหมือนแบบ เคยกินก๋วยเตี๋ยวไหมมีพริกดองอ่ะไอพริกที่อยู่ในน้ำส้มสายชู พริกแบบนั้นอ่ะ แต่เวลาหายใจออกเนี่ย รู้สึกเหมือนมีกลิ่นของแบบ จะกิมจิก็ไม่ใช่ <laughs> จะเรียกว่าอะไรดีคือมันเริ่มมากเลยอ่ะ <laughs> รสต่อมา <laughs> อันต่อไป ขอให้เจออันที่อร่อยอร่อยนะ เจอดู อะไรอ่ะเฮ้ยสีดูเหมือนไอเนี่ยโตเกียว Banana รสชาติอะไรเหรอ ทำไม ขี้หู เฮ้ยเมลอนเมลอนก็มีนะเลมอนอะไรที่ไปซอฟหยิบไม่โดนไม่เข้าใจขี้หูมาจัดค่ะขี้หูนะคะ หืม คือเมื่อกี้เจออ้วกก็เข็ดแล้วนะขี้หูนี่คือ ช่วยด้วยอ้า ขี้หูเจออย่างนี้เหรอ ช่วย ไม่ไหวแล้วโอ๊ยขนมอะไรเนี่ย เคี้ยวเคี้ยวเข้าไป ไม่ไหว ขี้หูจริงด้วยขี้หู งั้นติดเหล็กดัดฟันนี่ โอ๊ย รสต่อมาค่ะ ขออันดีๆนะ อันไหนดีซ้ายขวาซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดีซ้ายแล้วกันเฮ้ยสวย สวยอะเฮ้ย green apple ในที่สุด เบื้องบนก็รับฟังคำขอของซอฟนะคะอันนี้ก็จะเป็น รสชาติปกติแล้วใช่ไหม เฮ้ยอร่อยมากมันต้องอย่างนี้สิ เฮ้ยอร่อยมากเลยอะมันเป็นรสชาติ green apple รู้สึกได้ถึงความชุ่มฉ่ำดูอย่างนี้ก็รู้สึกดู happy อันต่อไป นับหนึ่งถึงหกดีกว่าเนอะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก คืออะไรอ่ะ มันคือรส สบู่ สบู่สบู่กลิ่นจะแบบสบู่ใช่ไหม พร้อมไหมคะนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะซอฟหนึ่งสองสบู่ สบู่ my god สบู่มากเลย ใครเคยอาบน้ำไหมแล้วแบบสบู่เผลอเข้าปากแล้วมันรสชาตินั้นเลยอะ ตอนนี้รู้สึก ลำไส้สะอาดมากเนื่องจากมีสบู่เข้าไปแล้ว ไม่ต้องแถมความขมของสารเคมีมาให้ก็ได้ อันต่อไปจำจีมะเขือปอแปะกาท่อเน่าแว่นพายเรืออกแอกอาบน้ำท่าไหนอันนั้นท่าวัดเยี่ยมเยี่ยมมองมองน้องขุนทองร้องกู้ <laughs> คืออะไร มาม่า รสขี้มูก ขี้มูกนะคะ พร้อมนะคะ เอาแล้วนะ คือยังทำใจไม่ได้ <laughs> ขอทำใจแป๊บนึง ขอทำใจแป๊บ ยิ่งกว่าอยู่ใน Fear Factor อีกอะ โอ้โหกลิ่น <laughs> ฉุนมาก คือมันมีความฝาด มันมีความเหนียวเหนียว <laughs> แล้วก็ เหม็นเขียวนิดๆแฝงไปด้วยความขมขื่น <laughs> สมแล้วที่เกิดเป็นขี้โมก อันต่อไปลูกมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวลูกแมวลูกมาลีมีลูกแมวเมีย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 ว มันเป็นการสุ่มที่น่ารักมากได้อะไรอ่ะอันนี้ ทำไม ทำไม ทำไมเจอแต่อันพิสดารมากมันคือรสไข่เน่า ดูหน้าท้องนี่คือไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะไข่เน่าพร้อมนะคะสามสี่ ยังกลั้นหายใจอยู่ไม่กล้าหายใจ ไข่เน่าไข่เน่า ไข่เน่า มันพีคมากมันพีคมาก น้ำตาจะไหล เดี๋ยวนะ นึกภาพแบบว่าใครเคยเอ่มกินข้าวทั้งอาทิตย์แล้วไม่เคยเออเออไม่ไม่เคยขี้อ่ะแล้วเวลาตดออกมาหนึ่งทีเนี่ยกลิ่นมันจะช่างหมักหมมมันนึกออกไหมคือกลิ่นมัน พูดตรงๆมันเหม็นมากอะมันเหม็นมากเลยอะ พอก่อนซอฟว่าวันนี้ซอฟพอเท่านี้ก่อนที่ซอฟจะฝันร้ายไปมากกว่านี้เย้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในวันนี้กับเจ้าถั่วทุกรสแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งยืนยันจริงๆว่าทุกรสเนี่ยมันสมจริงมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีไอเดียอะไรเจ๋งๆอยากให้ซอฟมารีวิวอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยและถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยแล้วยังไม่ได้กด subscribe YouTube ช่องนี้ก็กดได้ที่ตรงนี้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมารีวิวอีกอย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย